เรื่องนั้นมันจะไม่ใช่เรื่องของมันไม่ใช่เรื่องหรือว่ามีสิทธิ์ของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าถ้าเขาอยากบอกหรือเขาอยากพูดคุยกับเราเขาก็จะคงจะบอกเราเองยินดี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 เลย
เหมือนเราก็ move on ได้ด้วยใช่ไหมคะพี่ก้อย
เออ
พูดยังไงดู
ก้อยว่า ตั้งแต่วันที่ตกลงกันจนถึงวันนี้ เราทั้งคู่แบบเคารพการตัดสินใจของกันและกัน พี่นิกกี้ก็คุยเรื่องเดียวก็คือเรื่องน้องไนล่าเรื่องน้องหมาค่ะเพราะว่าเรารู้สึกมันเป็นข้อตกลงที่เรามีร่วมกันแล้วก็เป็นเรื่องที่คุยกันได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นค่ะ
เรายังมีน้องหมาที่ต้องพักไข่
ใช่ใช่เพราะว่ามันก็สลับกันเลี้ยงแต่จริงๆการสลับกันเลี้ยงมันก็ชัดเจนแล้วก็แต่ก็ไม่ได้มีอะไรต้องเจอกันเอาแต่ก็มีถ่าย6ฉากด้วยกันอะไรประมาณนี้ค่ะมันก็ยังมีโอกาสที่ได้เจอกันบ้างก็เป็นเพื่อนกันค่ะโอเคนะ
คือยังมีอัปเดตค่ะติดกันปกติ
อัปเดตเหรออัปเดต
อัปเดตบ้างไหมไม่เราไม่ได้อัปด้วย
ไม่อัปเดตนะ ไม่ได้อัปเดตเรื่องเราก็คือสมมติก็คือส่วนใหญ่ก็คุยกันเรื่องน้องไนล่าเนี่ยแหละค่ะหรือว่าถ้าจะเป็นอะไรที่แบบ
เออ
เป็นเรื่องที่แบบคุยค้างคาไว้อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีบ้าง
เรื่องงานเหรอ
เรื่องงานใช่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องงานค่ะส่วนเรื่องชีวิตก็คือถ้าสมมติว่า ถ้ามีอะไรที่ต้องคุยมันก็จะคุยแต่ไม่ค่อยมีค่ะ อ๋อเป็นข่าวเหรอคะแต่ว่าเอางี้ในทุกๆวันเนี่ยจะมี ความน่ารักของแบบแฟนคลับอะเนาะ
ส่งมาให้ดู
ค่ะ ทุกวันก็จะส่งเรื่อง
เป็น FC เราอย่างเงี้ยเหรอ
ก้อยว่าอาจจะเป็นแบบเขาอาจจะเป็น FC ทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็อาจจะยังรู้สึกว่ายังชอบในชื่นชอบคู่เราเพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะบอกเราเรื่อยๆว่าเฮ้ยสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้อะไรประมาณเนี้ย
อัปเดตอัปเดตความรัก
เรารู้สึกว่าเรามีแบบ ข่าวแบบที่บอกเราตลอดก็พอจะทราบบ้างค่ะแต่ว่าถ้าเป็นข่าวที่เป็นแบบนี้เลยไม่ยังไม่ได้ดู
เราไม่ได้คุยกับพี่นิกกี้บ้างไหมคะพี่ก้อย
เรื่องอะไรคะ
เรื่อง นี้ค่ะ
เคยคุยกับเขาแค่ตอนที่เราตัดสินใจตกลงกันไปแล้วก็แค่พูดว่า ถ้าเขามีคนใหม่มีความสัมพันธ์ใหม่ที่ดีแล้วมันเป็นคนที่เขามีความสุขเรายินดีเพราะว่าเราจบกันด้วยดีเราจบกันด้วยความแบบความรักที่มีต่อกันเพราะฉะนั้นอะ อะไรที่ทำให้เขามีความสุขแล้วก็เชื่อว่าอะไรที่ก้อยมีความสุขก้อยว่าก็ happy ทั้งคู่ก็อย่างเท่าที่ทราบมาจากการที่มีคนชอบ DM มาบอกเราก็จะบอกคนที่ทักมาบอกเราว่าเฮ้ยอะไรที่เขา happy คือโอเคไม่มีปัญหาแต่ถามว่าได้คุยกันส่วนตัวไหมว่า อุ้ย
ยังไงถามไม่มี
ไม่ได้คุยก็คิดว่ามันเป็นชีวิตของเขาค่ะ
เรียกว่าก็คือแล้วแต่กันและกัน
ประมาณ ใช่ใช่ใช่มันก็เหมือนเพื่อนหมายถึงว่าเราเรื่องมามันก็เหมือนเพื่อนกันก็ว่า เรื่องนั้นมันจะไม่ใช่เรื่องของมันไม่ใช่เรื่องหรือว่ามีสิทธิ์ของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าถ้าเขาอยากบอกหรือเขาอยากพูดคุยกับเราเขาก็จะคงจะบอกเราเองอะไรประมาณนี้ค่ะ
เอาง่ายว่าถ้าเขาจะ move on ไปก็คือยินดี
ยินดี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 เลย
เหมือนเราก็ move on ได้ด้วยใช่ไหมคะพี่ก้อย
เออ ก้อยว่าตั้งแต่วันที่ตกลงกันจนถึงวันนี้อะ เราทั้งคู่แบบเคารพการตัดสินใจของกันและกัน แล้วก็เลือกที่จะดำเนินชีวิตของเราทั้งคู่ไป ในทางที่โอเคในแบบที่เป็นเรา ก็ถ้าเขาใช้คำว่า move on ก็ว่าก็ move on ทั้งคู่แหละค่ะ แต่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เออ ใช้คำว่า ไม่รีบอะไรเลยดีกว่า แต่ถ้าถามว่าคุยกับใครไหมที่เป็นจริงเป็นจังไม่มีเลยค่ะ
เพราะอะไรเพราะว่าไม่รีบนี่แหละ ก็เลยไม่ได้จริงจัง
พอไม่รีบด้วย แล้วก็รู้สึกว่าแบบ เหมือนอยากใจเย็นๆกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเอาจริงๆมันก็
ทำไมประสบการณ์ที่แล้วมา
เราก็ 30แล้วเนาะ
มันทำให้เราไอ้นี่สุดเลยเหรอ
ไม่เรารู้สึกว่าหลาย ๆ ครั้งเราแบบ เราไม่ได้ไตร่ตรองอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิต หรือถามตัวเองอย่างจริงจังก่อนว่าเราต้องการอะไร เราเลือกสิ่งนี้แบบไหนอะไรเงี้ย พอเราทำทุกอย่างไปแค่ทำไป ข้ามไป เราเลยรู้สึกว่าหลาย ๆ อย่างมันเกิดปัญหาก็เกิดจากตัวเราด้วย เราเลยรู้สึกว่าถ้าจะมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่เราควรจะถามตัวเองจริงว่าเราต้องการอะไร ฟังตัวเองให้เยอะขึ้น เราก็เลยรู้สึกว่าไม่รีบเลยค่ะ
แล้วอย่างตอนนี้เวลาหนุ่มๆเข้ามาเราทำยังไงอ่ะก้อย
อะไรนะคะ
หนุ่มๆเวลาเข้ามาเราทำยังไงปฏิเสธไปก่อนหรือว่ายังไงเอ่ย
ก็เนียนๆไม่ถึงว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่าอะไรที่แบบดูโฉงฉางเรารู้สึกว่าสบายๆถ้าเข้ามาแล้วมัน สบายๆมันก็จะสบายๆไปประมาณนี้ค่ะ
ตอนนี้
อะไร
ไม่ต้องแนะ
เพื่อนๆทุกคนบอกว่าไม่ต้องรีบ เพื่อนเห็นไปในทิศทางเดียวกันเพราะเรารู้สึกว่าทุกๆวันน่ะทำงานมันก็รีบทุกอย่างมันรีบ มันเหมือนกับว่าถ้าเราจะหันไปมีคนรักสักคนมันต้องเป็นพื้นที่สบายใจอ่ะ มันเหมือนผับเหมือนกันเนาะตอนเนี้ย
จริงมันตื่น
ประมาณนั้นค่ะ ก็เลยชิลๆมากค่ะ
คนที่จะแบบเข้ามาช่วยดูแลกันละกันต่อไปมันต้องประมาณไหนก้อยที่เรารู้สึกว่าแบบหาละอยากได้จริงๆอะไรทางนี้แหละ
ก้อยไม่ได้วางอะไรไว้ขนาดนั้นเลยอะแต่ว่าก้อยแค่รู้สึกว่า อยู่หมายถึงว่าคุยกัน รู้เรื่องต้องเป็นคนที่เราสามารถเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่แล้วก็ สบายมั้งคะ คิดว่าสบายที่ได้อยู่กับเขาแต่จริงๆไม่มีอะไรตายตัว เป็นคนที่แบบสัญชาตญาณเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้มีแบบว่า1 2 3 4 5ขนาดนั้นค่ะ
แล้วเรามีคิดไหมว่าแบบว่าเราจะพร้อมเมื่อไหร่ไม่รีบตอนไหนเราจะ
ไม่รีบแล้วก็ไม่คิดด้วย มันก็แค่รู้สึกว่า เดี๋ยวมาเราก็คงรู้เองอะไรประมาณนี้เราก็ไม่อยากจะพยายามอะไรกับสิ่งนี้มากนักอะไรประมาณ สงบ
ต้องไงสงบ
โสด
อีกคำหนึ่งอ่ะ
อะไรวะ
แซ่บเสียแซ่บ
แซบเลยเหรอแซบเลยเหรอได้แซบ
สงบโสดแซ่บ
เหมือนมัน contrast กันเหมือนกันเนาะแต่มันก็อย่างเงี้ยแหละชีวิตก็งงๆสงบโสดแซบค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ